สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ StarCraft 1 Mod ของ StarCraft 2นะครับเราก็มาถึงด่านที่2แล้ว Blackwater Station นะฮะยังอยู่ที่มาซาร่าเหมือนเดิมหลังจากที่ดาวเรานะฮะถูกเอเลียนไม่ทราบไม่ทราบชนิดนะฮะไม่ทราบสปีชีบุกเข้ามานะครับอ่า Receiving incoming transmission. Comlink established. Hey, what's up, man? Got your refugees tucked in, nice and tight. Providing you can sidestep any more surprises from our Confederate friends, and we can keep away from those critters, they should have an easy time. Priority alert backwater station under attack by unknown alien organisms. distress beacon activated at 0658. alerting confederate headquarters on tarsonis. stand by for incoming transmission. we've already received the distress beacon from backwater and we'll take care of it. you just sit tight. you'll be notified if there's anything we think you need to know. pam, listen, if we wait for confederate reinforcements, that station's dust. Save those folks. Trust อ่าจบละตอนนี้ก็คืออ่มที่ Blackwater Station นะฮะถูกบกุกโดยเอเลียนตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวไอ้นายผลลุกมันติดต่อมาว่าเฮ้ยมึงรออยู่เฉยๆเดี๋ยวกูไปช่วยเองแต่เลโนออบอกกูไม่รอ อะไร,รปะกูจอปเองเอออะไรประมาณนี้โอเคตรงนี้มีระดับความยากให้เลือกนะครับขอผมขอเลือกอ e ีซ e ี่ฮิซเออแล้วกันง่ายกว่าคือ,อเพราะว่าต่อให้มันยากกว่ายังไงก็เอ้ยต่อให้มันง่ายกว่ายังไงก็มันก็ยากกว่าราคแรกที่เป็นออริจินอลอยู่ดีจริงๆนะ โอเคเริ่มเราม,มาสร้าง S C B ก่อนเลยไม่ต้องอะไรมากว้าโอเคแล้วแม,มาเลยเราวางสไปเดอร์ไม้ไปแถวนี้ คลิปไงครับคลิปของเซิร์กไงแฟออกมาสไปเดอร์มา์ไปละเยี่ยมรอมันมานะฮะแล้วก็ระเบิดปุ๊มทีเดียวเลยสะใจมากครับนี่ยนะฮะอืม

ใคเอาแกส๊สซะสำมึงมานี่ go, อ๋อใช่ในมอนนี้เราจะมีเมดิกด้วยนะครับอ๋อแรงไม่พอโอเคอเคัพเกรด complete The doctor is in. Yes, sir. Um, ah, okay. Supply, supply. Roger that. Armed and ready. The doctor is in. Rainer here. This is Jimmy. Field ไม่หมดเร็วยังวะโอเคต่อไปผมสร้างเอ่อที่อัพเอ่อที่อัพ,อ,อ,อ,พอาวุธกระเกื้อของยูนิตทหารเรา engineering b นะฮะ พอยิงพอยิงเมดิกจะมีอยู่ในภาคบลูทวอลแต่ว่าเออเราในมอดนี้เขาเขามีมาให้เลยนะสะดวกค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกันึงเหมือนเดิมครับวางสไปเดอร์ไม้อะอ่าเออไม่จำเป็นก็ได้มั้งเนี่ย Okay, maybe Is it critical? Anytime you're ready. The doctor is in. Uh oh. I'll -oh. oh, save it up. Not enough minerals. I died, I died, I Additional supply demands required. Okay, supply. additional supply depot is required รู้แล้วจ้ะยำหนักยำหนา medic thêm cho này. um supply thêm cho này. tháo hấp. yeah, đốt ya, update ya một nhá. เรามีเมดิกอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเลือนรถ <got> โอเครอมาึ้นมายยม <to> โอเค ไปยังรวดเร็วเอาไอหาออกไม่ได้อีกเอยตัวสร้างนี่แม่งโง่นะไม่ได้ออโอ้โหอโอกมาเพียบเลยแต,แต่ไม่มีปัญหาครับ โอเคลอมันลงมาลอมันลงมาโอเค <Okay. S 2> ตายไปยว้าวอ่าตายไปนะฮะ Outstanding. Uh, I feel you. Wow. depleted. Uh. What the hell did they do to that command center? Whatever it is, it ain't natural. Burn it, boys. Okay. They no sang hay pháo อคอมมานด์สินเตอร์นี่โดนโดนแพ้่เชื้อเรียบร้อยนะฮะอันนี้พังแล้วโอเคพังแล้ว You throw down your weapons and come peaceably. Are you out of your mind? If we hadn't burned that damn factory, this entire colony could have been overrun. Maybe if you hadn't taken your sweet time in getting here. Now, I asked you nice the first time, boy. I didn't come here to talk with you. Now, throw down them weapons. Guess you wouldn't be a Confederate if you weren't a complete pain in the ass. ท้ายคือไอ้ในคนมันติดต่อมาว่าเราถูกจับข้อหาทำลายสถานที่ราชการน,นะฮะเออแ่งเฮียมากเลยโดนแพ่เชื้อไปแล้วจะปล่อยไว้อีกเอ,อไอบ้บ้าโอเคแล้วพบกันใหม่กับภารกิจหน้าครับสวัสดีครับ